สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาสืบค้นข้อมูลโดยการสัมภาษณ์เป็นข้อมูลคติชนประเภทมุขปาฐะที่เป็นการพูดหรือเล่าสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น จากเพื่อนสู่เพื่อน จากพี่สู่น้อง เรื่องจะเป็นอย่างไรอยู่ในสถานที่ไหนและใครจะให้ข้อมูล วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปดูการแชร์ประสบการณ์เรื่องเล่าณมอเก่าค่ะ
ครับสวัสดีครับและตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่กับแขกรับเชิญของเราทั้ง3ท่านแล้วนะครับในประเด็นสำคัญที่เราจะมาเล่ากันในวันนี้ก็คือ เรื่องลี้ลับนะครับสิ่งลี้ลับตรงนี้นะครับเรา เป็นการเล่าที่สืบต่อกันมานะครับจากรุ่นสู่รุ่นจากพี่สู่น้องนะครับและในวันนี้นะครับเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นตำนานเรื่องเล่าหรือแม้กระทั่งประสบการณ์ตรง คือเจอด้วยตัวเองนะครับผม ครับ ก็ขอสวัสดีแขกรับเชิญของเรานะครับคุณเอิร์ธ คุณเอฟแล้วก็คุณหมิวครับสวัสดีครับ
สวัสดี
เรื่องแรกที่เราจะเล่ากันในวันนี้ก็คือ เรื่องสะพานขาว ครับผม
ค่ะ และคนแรกที่จะมาให้ข้อมูลเรื่องเล่าเรื่องตำนานสะพานขาวนะคะก็คือคุณหมิวค่ะเรียนเชิญคุณหมิวค่ะ
ค่ะสำหรับเรื่องเล่าของตำนานสะพานขาวนี้นะคะก็จะมีเรื่องอยู่ว่า มีคู่รักอยู่คู่หนึ่งค่ะ ได้มีปากเสียงทะเลาะกันที่สะพานแห่งนั้น ฝ่ายหญิงต้องการที่จะให้ฝ่ายชายนั้นง้อตัวเองแต่ฝ่ายชายก็ดันไม่สนใจนะคะ แล้วฝ่ายหญิงก็ยื่นคำพูดเนาะว่าถ้าหากฝ่ายชายนั้นไม่ง้อตัวเองตัวเองจะกระโดดสะพานตรงนั้นค่ะ และฝ่ายชายก็ยังไม่สนใจ และเมินเฉยต่อผู้หญิง ส่วนฝ่ายหญิงก็เลยทำจริงค่ะ กระโดดสะพานลงไป ฝ่ายชายก็ไม่คิดที่จะไปดูผู้หญิงก็กลับ ไปห้องนะคะ และตอนเช้านะคะก็ได้พบเห็นศพณที่เกิดเหตุนั้นค่ะ นับตั้งแต่วันนั้นนะคะ ก็ได้มีผู้คนที่ผ่านไปมาสะพานแห่งนั้น ได้เห็นกับผู้หญิงที่ได้นั่งร้องไห้อยู่ณจุดนั้น บ้างก็บอกว่าเหมือนมีคนซ้อนท้ายมอไซค์ไปด้วยค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณสำหรับข้อมูลจากคุณหมิวนะคะก็ บางคนก็ เวลาขับผ่าน ก็จะเหมือนมีคน มาซ้อนท้าย หลายคนขับรถสัญจรไปมาตอนกลางคืนก็จะเห็นผู้หญิงร้องไห้นะคะ ค่ะไปต่อไปกันเรื่องที่สองนะคะจะเชิญค่ะ
ครับสำหรับเรื่องที่สองของเราในวันนี้นะครับก็คือ เรื่องตำนานหอสุพรรณิกาครับผมขอเรียนเชิญคุณเอฟครับ
ค่ะจากที่รู้ๆกันมาแล้วนะคะว่า หอพักนี้ก็เป็นหอพักชื่อดังเนาะในเขตมหาวิทยาลัยของเรา หอพักนี้แต่ก่อนก็เป็นหอพักที่มีความนิยมกันเป็นอย่างมาก นิสิตใหม่ที่เข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยมหาสารคามของเรา ก็ต่างคนต่างก็มีความคิดว่าอยากเข้ามาอยู่ในหอนี้เป็นหอที่ มีความมีรูปทรงที่สวยงามเป็นการออกแบบหอพักที่มีสไตล์ยุโรปเข้ามา ช่วยด้วย ทำให้หอพักนี้มี เป็นอะไรที่น่าเข้ามาอยู่มากและ เรื่องมันมีอยู่ว่า หญิงสาวคนหนึ่ง เขาได้มี ปากเสียงทะเลาะกันกับ แฟน หนุ่มซึ่งเขารับไม่ได้ที่จะ ต้องแยกจากกัน เขาทะเลาะกันจนถึงขั้นจะเลิกรากัน แล้วทีนี้ คือหญิงสาวคนนั้นเขาก็ได้ฆ่าตัวตายในห้องพักเขา แล้ว จากนั้นก็ไม่มีแล้วเพื่อนในรูมเมทก็ได้ย้ายออกไปแต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าในห้องนี้เกิดอะไรขึ้น และก็มีคนย้ายเข้ามาอยู่ เรื่อยๆมาและก็มีเกิดโศกนาฏกรรมขึ้นก็คือ หลายศพ ก็ มีจุดจบอยู่ที่นี่หอพักนี้ห้องพักนั้น ซึ่ง มันก็เป็นอะไรที่สลดใจเกี่ยวกับ ทางบ้านพ่อแม่ผู้ปกครอง แล้วก็ ปัจจุบันแล้วเขาก็ได้เปลี่ยนจากหอพักหญิงไปให้เป็นหอพักชายโดยเปิดถึงแค่ชั้นหนึ่งกับชั้นสอง แล้วก็ วันนั้นมีการแข่งกีฬา ของทางภาคอีสานของเรา ก็ได้ให้นักกีฬาทางภาคอีสาน มาที่มาจากมหาวิทยาลัยอื่นมาพักอยู่ที่หอพักนี้แล้วก็ได้ให้ เขาก็ได้เข้ามาอยู่กัน แล้ว พอรุ่งเช้าขึ้นมาก็มีเสียงพูดคุยกันขึ้นมาว่า เจอไหมเจอบ้างไหมเจออะไรก็เอามาเล่ากันฟังบ้างเพราะว่าทางนี้ก็เจอเหมือนกันนี่คือ เสียงของหอผู้ชาย ของมหาวิทยาลัยอื่นที่เข้ามาอยู่ในนี้เขาต่างก็เล่ากันมาว่า ก็ได้ยินเสียงน้ำไหลเนาะ เสียงลากเก้าอี้บ้างแหละมีเสียงโซ่ด้วยเนาะ ลากไปตามพื้นเสียงจะดังคลื่นคลื่นแล้วก็มีน้ำไหลตลอดเวลา บ้างก็เป็นหยดน้ำ ทั้งที่ ก็รู้ว่า ชั้น2กับ ชั้น3กับชั้น4ก็ไม่มีคนอยู่แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรนี่คือคำพูดของ ที่เล่าต่อกันมาว่า ผู้ชายที่มาอยู่ตรงนั้น เขาเจออะไรมาบ้าง และ อันนี้คือแล้วทีนี้ พอตัวดิฉันเองได้เข้ามาอยู่ที่มหาวิทยาลัยนี้ ก็ ตอนนั้นก็มีความคึกคะนองกิน เหล้า กับเพื่อนกับรุ่นพี่ เพื่อนซึ่งพี่เขาก็พากินแล้วเขาก็ มีความคึกคะนองว่าเขาก็เมาเหล้าแล้วเขาก็อยากรู้อยากเห็นเรื่องหอพักนี้มานานแล้ว เขาก็เลยพามาพิสูจน์ ว่ามันมีอะไร หอพักนี้ทำไมเขาถึงต้องปิด ตัวลง หรือว่าต้องมี การตายเกิดขึ้นแล้วก็มีอะไรบ้าง โดยดิฉันเองก็ไม่รู้ค่ะว่ามันมีอะไรมากมายขนาดไหนเพราะว่าดิฉันก็เพิ่งเข้ามาแล้ว ฉันก็ได้มากับพี่เขาด้วยความคึกคะนองของดิฉันเองว่าฉันก็เมาแล้วเหมือนกันก็คือไปด้วยความไม่มีสติ แล้วก็วันที่มามีคนประมาณด้วยประมาณ6คน มีผู้ชาย 4คนมีดิฉันแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งพอเข้ามาถึงก็เดินขึ้นไป ไม่พูดไม่จาอะไรก็ ขึ้นไปเลยชั้น4มีกล้องวิดีโอมาด้วยตัวหนึ่ง คนที่ถ่ายกล้องวิดีโอเป็นคน ก็เขาก็ใจกล้านิดนึง แล้วพี่เขาก็ พอมาถึงชั้น4ไปสำรวจหลายๆแล้วก็หลายๆห้องแล้วก็ไม่ได้เจออะไรแต่ก็มีการพูดลบหลู่ด้วยแต่ก็ขอละไว้ในฐานที่เข้าใจนะคะแต่ว่า ผู้หญิงคนนึงเขาได้ยินเสียง ลากเก้าอี้เหมือนมานั่ง ทั้งที่มันไม่มีคนอยู่ แล้วทีนี้ ผู้หญิงคนนั้นเขาเลยเดินเข้าไปส่อง ดูแล้วเขาเห็น เป็นเงาผู้หญิงที่ระเบียงค่ะ แล้วเขาก็กรี๊ดแล้วเขาก็ วิ่งลงมาเลยแล้วพี่คนที่ถือกล้องก็ไปถ่ายวิดีโอตรงนั้นมา แล้วพวกเราก็พากันกลับ พอมาเปิดดูวิดีโอก็เห็นเป็นเงาจริงๆ ซึ่งพวกเราต่างก็พากันก็รู้แล้วล่ะว่ามันมีอะไร ก็ไม่จะไม่เข้าไปอีกแล้ว ก็จะไม่อันนี้อีกแล้ว ซึ่งเหตุการณ์ในวันนั้นก็ทำให้ข้าพเจ้าก็จดจำมาจนถึงวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสำหรับเรื่องบางเรื่องนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะพิสูจน์เองได้นะครับบางเรื่องเราก็ไม่ต้องพิสูจน์เลยเสียดีกว่านะครับผม ครับสำหรับเรื่องที่3เรื่องสุดท้ายของเรานะครับก็คือเรื่องเล่าเกี่ยวกับหอราชพฤกษ์นะครับก็ขอเชิญคุณเอิร์ธครับผม
ครับสำหรับเรื่องที่ผมได้เจอกับประสบการณ์ตรงนะครับก็เกิดขึ้นเมื่อ เดือน กรกฎาคมนะครับผมประมาณปี 2555 นะครับตอนนั้นเข้า มาเรียนใหม่นะครับก็มีเพื่อนพักอยู่ที่หอในแห่งนี้นะครับ ก็ ตอนนั้นไม่ยอมรับเลยว่าไม่รู้เรื่องเล่าอะไรที่มีการเล่าขานสืบต่อกันมานะครับเพราะว่าไม่มีใครเล่าให้ฟังเลยว่ามีเรื่องเล่าอะไรกับเกี่ยวกับพวกนี้ครับแต่ก็คิดว่าน่าทุกที่น่าจะมีอยู่แล้วสำหรับเรื่องแบบนี้ครับ วันนั้นนะครับน่าจะเป็นวันจันทร์นะครับก็พักกลางวันนะครับเลิกเรียนมาก็มานอนเล่น กับเพื่อนที่หอ ครับเพราะว่าใกล้กับ คณะนะครับทีนี้ ก็มานอนด้วยกัน3คนนะครับเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของห้องก็ไม่ได้นอนครับก็นั่งเล่นอยู่ ผมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับก็ด้วยความเหนื่อยนะครับก็นอนกลางวันกัน แล้วพวกเรานอนประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับอยู่ดีๆ ก็สะดุ้งขึ้นมาจากเตียง นะครับสะดุ้งขึ้นมาพร้อมกันครับตอนนั้นตกใจมากตกใจกับสิ่งที่ตัวเองฝันแล้วก็สะดุ้งตกใจกับสิ่งที่ ลุกขึ้นมาพร้อมกับเพื่อน นะครับแล้วก็หันหน้าหาเพื่อนนะครับแล้วก็อยู่ดีก็พูดคำเดียวกันว่า ผู้หญิงใช่ไหม นี่ครับอยู่ดีก็ ลุกขึ้นมาจากเตียงแล้วหันหน้ามองกันว่าผู้หญิงใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเราก็ไม่ได้พูดอะไรกันเลยครับเพราะว่าคิดว่าเราควรออกจากจุดนี้ให้เร็วที่สุดใช่ แล้วทีนี้ก็ระยะเวลาผ่านไประยะหนึ่งก็ถึงมาพูดกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับสำหรับห้องนั้นเป็นห้อง หอชายครับน่าจะเป็นห้อง117นะครับข้างหลังจะเป็นสระน้ำเป็นสระน้ำแล้วก็จะมีที่นั่งนะครับหลังห้องก็จะมีการวางเป็นคล้ายๆโมบายหรือว่าแก้เคล็ดอะไรบางอย่างอันนี้ก็ไม่ได้สอบถามนะครับ ก็เลยมาพูดกับเพื่อนนะครับ3คนมานั่งพูดกันว่าวันนั้น ที่ฝันน่ะ เห็นผู้หญิงนะครับ แปลกนะครับที่คน2คนนอนใกล้กันสามารถฝันเห็นเรื่องเดียวกันได้ครับ เพราะว่าฝันเห็นว่ามีผู้หญิงเสื้อสีขาวนะครับนั่งอยู่ข้างหลังห้องหลังระเบียงจุดนั้นนะครับที่เป็นสระน้ำนะครับแล้วก็มองเข้ามาในห้องครับมองเข้ามาผ่านระเบียงเข้ามาตลอดเลยนะครับ อันนี้คือประสบการณ์ที่ฝันตอนกลางวัน ครับแล้วก็สำหรับเรื่องราวของหอนี้นะครับอันนี้ต่อไปจะเป็นเรื่อง เรื่องที่เจออีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันก็คือตัวเองนะครับก็มีการจัดกิจกรรมของคณะตอนนั้นก็ช่วงเวลาประมาณสักตี 2ได้ครับ อันนี้เจอเป็นเงาเลยนะครับเราเดินออกมาเจอกับเพื่อนเป็นเงาวิ่งผ่านจุด ตรงหอตรงนั้นเลยครับก็ไม่ได้พูดอะไรเหมือนกันเพราะว่าก็คิดว่าต่างคนต่างอยู่เนาะ
ครับผม
ครับส่วนทีนี้สำหรับเรื่องราวห้องของห้องนั้นก็ อันนี้เป็นเรื่องของเล่าต่อที่เพื่อนไปเจอมานะครับเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่ง ตอนนั้นจัดกิจกรรมก็ขอเข้าไปห้องน้ำเพื่อที่จะไปล้างมือล้างหน้าครับ ทีนี้ ก็มีเพื่อนผู้ชายเฝ้าอยู่หน้าห้องคนหนึ่ง ก็ตะโกนออกมาจากห้องน้ำถามตลอดเลยว่า พูดกับใครพูดกับใครซึ่งเพื่อนผู้ชายที่รอหน้าห้องไม่ได้พูดกับใครเลยครับก็ตะโกนมาตลอดในขณะที่ล้างมืออยู่พูดกับใครพูดกับใคร นี่ครับสำหรับเรื่องราวที่ห้องนี้ก็มีเยอะเยอะเหมือนกัน ครับ
ครับและสำหรับเรื่องเล่าที่ ทั้ง3แขกรับเชิญของเรานะครับได้ เล่าให้เราฟังนะครับก็เป็นทั้งที่เป็นตำนานนะครับประสบการณ์ตรงแล้วก็ทั้งที่ ไปเจอกับตัวเองมาจริงๆนะครับครับก็อยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมีวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม
ค่ะ สำหรับเรื่องเล่าที่เราได้ หยิบยกมาในวันนี้นะคะเป็นประเด็นเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับดิฉันเชื่อว่าเรื่องเล่า ประเภทนี้หรือเรื่องเล่าเหล่านี้นะคะก็ มีอยู่ทุกที่นะคะแล้วก็คิดว่าเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะแล้วก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรที่จะมาท้าพิสูจน์หรือว่า ค้นหาความจริงนะคะให้เป็นคนฉันคิดว่าน่าจะให้เป็นเรื่องเล่าการฟังเล่าจากรุ่นสู่รุ่นเป็นกรณีในการศึกษาจะดีกว่าที่เราจะมาพิสูจน์หาความจริงค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะทางเรานะคะคุณแจ๊คก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะแขกรับเชิญทั้ง3ท่านด้วยนะคะที่
ครับขอบคุณครับ
วันนี้เสียสละเวลาอันมีค่าของเรานะคะให้มา บทสัมภาษณ์ในเรื่องของเรื่องเล่าที่เป็นคติชนมุขปาฐะในเรื่องของตำนานมอเก่านะคะแล้วก็ต้องขอบพระคุณนะคะสถานที่นะคะในการถ่ายทำคลิปวิดีโอนี้นะคะดิฉันและคุณแจ็คนะคะแล้วก็แขกรับเชิญทั้ง3คนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ